เอริค เทน ฮากนะผู้จัดการทีมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาใดๆกับราฟาแอล วารานนะที่ช่วงหลังมาเนี่ยหลุดเป็นสำรองบ่อยมากๆนะโดยนอนเทเลกราฟนะสื่อดังของทางอังกฤษเนาะรายงานว่าความสัมพันธ์ระหว่างเทนฮากกับวารานเนาะเริ่มตึงเครียดมากขึ้นนะในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะหลังจากอดีตแข้งเรอัลมาดริดนะถูกจับสั่งให้นั่งข้างสนามบ่อยครั้งมากๆเลยนะโดยวารานเนี่ยมีชื่อเป็นสำรองนะในเกมลีกตลอด3นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนตัวลงไปเล่น2นัดเนี่ยรวมกันไม่ถึง10นาทีเท่านั้นเองนะถือว่าน้อยถือว่าน้อยมากๆนะส่วนเกมยุโรปนำลาล่าสุดปีศาจแดงนะพ่ายแพ้ต่อโคเปนเฮเกนเนาะในประตู3-4นะ แนวรับทางฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้ลงเร็วนะลงได้แค่16นาทีเท่านั้นเองนะแล้วก็ถอนกลับขึ้นมาเนาะซึ่งนะเทนฮากให้สัมภาษณ์ก่อนเกมลีกที่เปิดรังรับมือกับลูตันทาวน์เมื่อวันเสาร์ที่11พฤศจิกายนว่าไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับเซนเตอร์ประสบการณ์สูงแต่อย่างใดนะและเลือกตัวด้วยเหตุผลทางแท็กติกเท่านั้นเองนะครับนะแต่นะผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีมูลอย่างแน่นอนนะครับนะมันเป็นอะไรที่เป็นสังเกตมากๆเนาะที่เราจะให้เซนเตอร์ผู้มากประสบการณ์ดันไปนั่งสำรองซะงั้นนะครับนะ